พ่อบ้านราชาปีศาจ716 เอ๊ะ พี่สิงเฉิง จะทำอย่างไรดีล่ะ จะทำเช่นไรดี ตอนนี้ร่างกายเขาถูกผนึกวิญญาณ ก็ถูกจองจำ ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวแล้ว เขาจะถูกคนของสำนักเตียนจี้เจิงอี้ฆ่าหรือไม่ <laughs> เจ้าเด็กนี่ เจอแต่พวกอ่อนหัดมาโดยตลอดแต่คราวนี้มันไม่เหมือนกัน <laughs> อย่างไรเสีย อีกฝ่ายก็เป็นยอดฝีมือจากหนึ่งในสามสำนักระดับสูง ต่อให้แพ้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ อีกอย่าง ไอ้พวกหมาเช่นนี้มันควรตายตั้งนานแล้ว <laughs> ตันเอ๋อ เจ้าไม่ต้องกังวลไปเป้าหมายสุดท้ายของเขา คือเย่หลิงแห่งสำนักไทชิง ก่อนจะถึงตอนนั้นเขาไม่มีทางแพ้แน่ เอ๊ะ ชิเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เหตุใดในสายตาเจ้าถึงไม่มีค่าบ้างเลยล่ะ <laughs> จิตวิญญาณมังกรสวรรค์หมดแรงแล้ว พี่น้องทั้งหลาย ได้เวลาเราออกรวงแล้วล่ะ บทขยี้จิตวิญญาณมังกรสวรรค์นั่นให้แหลกเสีย ลากจิตวิญญาณแท้จริงของมันออกมา แล้วทำลายสิ้นซาก อืม <laughs> พี่ใหญ่ท่านดูสิเขาหมดแรงแล้วจริงๆด้วย ดูท่าค่ายกลผนึกวิญญาณของเรานั้นจะทำงานได้ดีจริงๆจิตวิญญาณมังกรสวรรค์นั้นก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนะ เฮ้อข้าบอกแล้วไงว่ามีข้าเจ้าเต๋อจูอยู่ไม่ว่าอย่างไรก็เอาอยู่แน่นอน <laughs> เพิ่มพลังเข้าไปอีกทุ่มพลังจิตวิญญาณทั้งหมดลงไป จัดการเจ้าเด็กนี่ให้เร็วที่สุด ครับ เฮ้ยไม่อยากเชื่อเลยว่า ยอดฝีมือผู้ไร้เทียมทานอย่างจั่วฟานจะถูกคนต่ำช้าอย่างเจ้าเต๋อจู ล่อลวงจนตกที่นั่งลำบากเช่นนี้ แม้แต่จิตวิญญาณมังกรสวรรค์ที่แข็งแกร่งขนาดนั้นก็ยังถูกกดดันจนไร้เรี่ยวแรงไม่อาจโต้กลับได้หรือว่าสำนักโมเชอร์จะต้องหยุดอยู่แค่นี้แล้วจริงๆเฮ้ยก็ยังไม่แน่ จิตวิญญาณที่เพิ่งก่อตัวขึ้นล้วนอยู่ในสภาพดั้งเดิมแต่ตามเงื่อนไขของแต่ละคนอาจเกิดการวิวัฒนาการได้กระบี่วิญญาณก็เช่นกัน จิตวิญญาณมังกรสวรรค์ก็เช่นกันทั้งหมดขึ้นอยู่กับการหยั่งรู้ของแต่ละคน ความหยั่งรู้ของแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่จนถึงตอนนี้จิตวิญญาณมังกรสวรรค์ของโจฟันอยู่ในสภาพดั้งเดิมไม่เคยแสดงการวิวัฒนาการที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลย แบบนั้นมันช่างน่าผิดหวังจริงๆ เอ๊ะ ดูนั่น จิตวิญญาณมังกรนั่น มันกำลังเปลี่ยนแปลง เอ๊ะ ข้าว่าแล้วเชียวจิตวิญญาณมังกรของเขาไม่มีทางมีแค่นี้แน่ ข้าเองก็อยากดูนักว่าจิตวิญญาณมังกรของเขาที่หลอมรวมออกมาจะด้อยไปกว่าของข้าสักแค่ไหนกัน <laughs> เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พวกเจ้าพากันจำพองใจเกินไปแล้วนะ ในที่สุดก็ได้ใช้พลังเต็มที่เสียที <laughs> ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะแสดงพลังบางส่วนพวกเจ้าได้รู้ว่าหากคิดจะหนีก็คงหนีไม่ได้อีกแล้วล่ะ จิตวิญญาณมังกรวิวัฒนาการ กิเลนราชามังกรแดงเก้าพลัง เอ๊ะ นี่คือจิตวิญญาณมังกรที่วิวัฒนาการแล้วของเขากันเหรอ ราชามังกรแดงเก้าพลัง เออนำพลังของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อย่างกิเลน มาหลอมรวมเข้ากับจิตวิญญาณมังกรสวรรค์ก่อให้เกิดเป็นจิตวิญญาณมังกรวิวัฒนาการที่แข็งแกร่งขึ้นยิ่งขึ้น แม้จะยังไม่เก่งกาจเท่ามังกรทองเพลิงสวรรค์ของข้า แต่ก็ถือว่าไม่เลวเลย อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการหลอมรวมพลังของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะนะ <laughs> จั่วฟาน เจ้านี่แหละ ที่คู่ควรกับการประลองของข้า เอ๊ะ เอ๊ะข้าเข้าใจแล้ว หรือว่าตั้งแต่แรกเจ้าไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยก็เพื่อหลอกล่อให้พวกเราทุ่มพลังจิตวิญญาณทั้งหมดลงไป โอ้โห ยังมีคนมีสมองอยู่ด้วยสินะ ก็พวกเจ้าชอบสู้กันแค่ยกสองยกแล้วก็ยอมแพ้ ข้าจะมีอารมณ์จริงๆกับพวกเจ้าได้งั้นเหรอ แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว พวกเจ้าทุ่มพลังจิตวิญญาณทั้งหมดลงไปก็เท่ากับว่าเราทุกคนเข้าสู่สมรภูมิแห่งความเป็นความตายไม่มีใครถอยได้อีกแล้ว อย่าหวังเลยว่าจะหนีไปได้ <laughs> เอ๊ะ นั่นมันอะไรกันจิตวิญญาณมังกรที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ทุกคนอย่าตื่นตระหนัก อย่างน้อยจนถึงตอนนี้จิตวิญญาณมังกรสวรรค์ของเขาก็ยังถูกผนึกอยู่ พวกเรายังมีไพ่ที่ถือเหนือกว่า เอ๊ะ เมื่อครู่เจ้าว่าอย่างไรนะ จบแล้วนะสำหรับตอน 716 มีภาพประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ